ภาพ fitting ละครใหม่ช่อง 7 พระนางเคมีดีทั้งสองคู่เลย สัปดาห์นี้นะคะ ช่อง 7 ปล่อยภาพ fitting ละครใหม่ถึง 2 เรื่องเลยนะคะทุกคน ก็เป็นคู่พระนางแถวหน้าของช่อง เคมีดีทั้ง 2 เรื่องเลยนะคะทุกคน ก็ออกแนวคนละสไตล์เนาะ อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นแนวดราม่าดูมีความลึกลับน่าค้นหา อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นแนวรักโรแมนติกแล้วก็พีเรียดด้วย ก็มาเริ่มกันที่ลวงกันก่อน fitting กันไปแล้วนะคะ คู่พระนางที่หลายคนรอคอยอย่างยูโรกับกานต์ คู่นี้เป็นเคมีใหม่ๆที่คุ้นเคยนะ เพราะว่านอกจอเนี่ยเขาก็มีผู้จัดการคนเดียวกันสนิทกันอยู่แล้วนะคะทุกคน ก็สมหวังแฟนคลับหลายคนที่รอคอยคู่นี้ อีกหนึ่งผลงานพรหมพยศเพิ่งปล่อยวันนี้เลยนะคะทุกคน คู่มิกกับเจนนี่ คู่นี้เคยร่วมงานกันมาแล้วนะคะ ในสายเลือดสองหัวใจ กลับมาร่วมงานกันคราวนี้ ฟินคูณ 2 แน่นอน เห็นภาพ fitting แล้วก็แอบนึกถึงมัสยาเหมือนกันนะ ลุคมิกในเรื่องนี้คือแบบพี่รักในมัสยาเลย ก็ถือเป็นละครหลังข่าวฟอร์มดี ที่น่าติดตามทั้งสองผลงานเลยนะคะทุกคน พระนางก็เป็นพระนางแถวหน้าของช่อง เคมีดีมากๆ ก็รอติดตามกันได้รวมถึงนักแสดงคนอื่นๆด้วยนะ เราก็อยากเห็นภาพ fitting เหมือนกัน ว่าภาพรวมมันจะออกมาเป็นยังไง อยากให้ช่องปล่อยภาพมาเร็วๆนี้เหมือนกันนะ ซึ่งคลิปนี้ก็ต้องขออภัยเรื่องเสียงด้วยนะคะ ทุกคนที่ช่วงนี้ไม่ค่อยลงคลิปบ่อยเพราะว่าไม่รู้จะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรดี ทุกคนนะคะ อยากให้นำเสนอเกี่ยวกับอะไรก็พิมพ์เข้ามาได้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลแล้วก็จะมานำเสนอให้นะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืม กดติดตามทุกช่องทางของเราด้วยนะคะ